สำนักป๋า พรีเซนต์
สวัสดีครับ นี่แบงค์ห้าสิบตกอยู่แล้วครับ สัมภาษณ์ครับเป็นรายการสัมภาษณ์ครับ นี่แบงค์ห้าสิบตกใช่ไหมครับแสดงว่าไม่มีเจ้าของ เสร็จแล้วครับผม โอเคครับชื่ออะไรครับ มุกคิดว่าปีนี้พี่ๆม หกสอบติดไหมครับเฮ้ยจะติดราชภัฏไหนครับ อ้าว ระหว่างศิลปากรอ้าวจริงเหรอ ชัวร์คณะอะไรครับระหว่างอักษรศึกษาคณะโบราณพี่ๆที่มาเรียนวาดรูปจะติดสาขาอะไรครับ มัณฑนศิลป์ พูดจาดีอ่ะ อ่ะฝากให้เก็บไว้นะจ๊ะ โอเคครับตามมาครับ นี่อันนี้เทพของเราครับผมหมวยครับด้วยความหนักแน่นของหมวยหมวยว่าปีนี้น้องจะสอบติดศิลปากรไหมครับ
นอนค่ะ
อ้าวแล้วลาดกระบังอะครับ
ติดด้วย
อ้าว ตกลงมันติดทั้งศิลปากรทั้งลาดกระบัง ฟังดูดีครับสิ่งที่แตกต่างของศิลปากรกับลาดกระบังมีอยู่สองอย่างหนึ่ง น้องติวตึกเราผอมๆมักติดศิลปากร หุ่นหนักแน่น ล่ำล่ำ มึงด้วย มักจะติดลาดกระบัง สอง ต่อให้คุณติดศิลปากรหรือคุณติดลาดกระบัง ก็สอบติดไง อ้อ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การไปศิลปากร ไปทางนครปฐม แต่เมื่อคุณติดลาดกระบัง คุณจะไปทางลาดกระบังเห็นปะโคตรต่างเลย นะครับ เออ อันนี้สาวๆกลุ่มพื้นฐานครับ เราสอนเก้าโมง มาใช้แอร์ฟรีตั้งแต่ตอนแปดโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงครับเจ็ดโมงว่าป่ะเจ็ดโมงว่าป่ะ เจ็ดโมงครึ่งนี่คนนี้คนนี้
หนูมาเช้าวันนี้
เหรอคะ แสงแสงไม่สวยแสงไม่สวยหันมองโอเพนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน ปั๊บ
ไอ้
นี่
วันนี้
นี่ปิดไฟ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 ดูไม่สวยดูไม่สวย สร้างภาพก่อน
สองห้ากัน
อ่า
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง เมื่อยามสองเรา
เสียวมากครับ อันนี้เป็นหุ่น still life นะครับ ของน้องติวกลุ่มพื้นฐานม ห้า ขึ้นม หก บ้าบ้าวาดประมาณนี้ แต่ว่าการแต่งตัวของเด็กที่นี่จะมีสไตล์ครับ น้องมาเรียนศิลปะเหรอครับ ตกลงน้องมาเรียนศิลปะหรือว่าน้องมาเรียนเชฟกระทะเหล็ก
ก็
ครับผม น้องมาเรียนอะไรครับ ครับ
เดาเอง
มา drawing เหรอครับ
เพราะว่าเขาบอกหนูสกปรก
วันนี้น้องทำคุกกี้หรือยังครับ อะไรนะครับ
เขาบอก
ถุงมือถุงมือถุงมือน้องมีถุงมือถุงมือน้องอยู่ไหน อ่า ใส่ด้วยครับ ใส่ด้วย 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 ใส่ครับ ใส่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 
เฮ้ยเอาคลิปลงเลยเนี่ยอายเขาอะ
ไม่บ้าใครจะเอาคลิปลงเปิดที่ไหนล่ะ
อย่านะ เขินอะ อายเขาว่าเพื่อนอยู่เยอะอะในเฟรมอะ
ชั้นสามฟังเพื่อชีวิตครับ ชั้นหนึ่งครับ ใส่แล้วครับ ใส่ยังครับ นี่ครับชุดเรียนดอเองครับผม โอเคครับผม น้องคนนี้ครับ อันนี้ก็เป็นหุ่นอีกคนหนึ่งนะครับ น้องอยากเข้าอะไรครับ ผลิตภัณฑ์ของที่ไหนครับ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าหุ่นประมาณนี้ส่วนใหญ่จะไปอยู่ลาดกระบังครับ ถ้าบอกว่าเป็นหุ่นประมาณที่ จะอยู่ศิลปากร นะครับลาดกระบังของกินเยอะมากครับน้อง นะครับ อันนี้ป้าแก่ครับ อยู่มหาลัยปีสองละ อยู่คณะอะไรครับ
ศิลปศาสตร์
ดีครับผมนะครับ ใครครับ เป็นไงบ้าง ออกอะไรออกอะไร โอเค แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังคุยกับพี่โยครับ พี่โยพาน้องไปสอบศิลปากร พี่โยอยากบอกอะไรกับตากล้องบ้าง พี่โยบอกว่าถ่ายเลยค่ะ